พี่น้องศูนย์ฝนมาแตกนี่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  ฝนมาแตก โยกูศูนย์ไม่ใช่หน่อยไม่ใช่หน่อยกูศูนย์ว่าโย นี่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  เป็นน้ำมาค่านี่แหละร้องเพลง ไม่ได้ยินข่าวว่าศิลปินรับเชิญมา ฮะ
ไผครับบอส
ได้ยินมาดาวบันดอนมาบ่มือนี่
ผู้ใดมา พ่อดาวมาแต่ยามใด หมดเพลงนะพ่อดาวบ่ได้มา
แจ้งข่าวพี่น้องเด้อจ้าเพราะว่ามื้อนี้คือแบบว่าฝนมันตกเป็นบ่ฝนตกแล้วทีเนี้ยเบิ่งแล้วคือมันมันบ่เศร้าอ่ะ
ครับ แม่นครับบอส
มันบ่เศร้ามันสิตกมาเรื่อยๆ
แม่นตอนนี้ก็ยังปวดโปย
เพราะฉะนั้นผู้จัดงานก็เลยว่าถ้าจะเลื่อนเป็นมือมืออื่นแต่ว่าใส่สถานที่เก่ากะย่านพายุเข้ากะย่านฝนตกคือเก่าเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะคะ
ครับ ครับ
วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ
ครับ
ยี่สิบสอง ตุลาพรุ่งนี้นะคะ เจอกันที่โรงเบียร์อมตะนคร
โรงเบียร์
เต็มวงเต็มโชว์
คือเก่า
หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่ง
เลิศ
แบบว่าเพิ่นจะเคลียร์โต๊ะข้างในโรงเบียร์นี่ออกเบิด
ครับ
เพื่อที่จะให้พี่น้องซื้อบัตรเข้าไปบ่ได้ชาร์จเราบ่ได้ชาร์จเบียร์ ก็คือเพิ่นจะตั้งซุ้มขายเบียร์คือจังในในงานเบียร์สิล่ะ
ในงานแบบนี้สิ
ถ้าผู้ใดอยากกินก็ไปซื้อเอา
ครับ
บ่ได้บังคับแบบว่าคุณต้องเปิดโต๊ะเปิดเหล้าเท่านั้นเท่านี้
ครับ
ก็คือบัตรละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็เข้าไปเลยเลย
ครับ
อ่าผู้บ่กินเหล้าก็ไปกินน้ำโค้กไปนั่งเบิง
นั่งเบิง
ปกติธรรมดาแมน
นั่งเบิงโชว์นั่งเบิงหมอลำมันม่วนเนาะครับบอด
แมน พรุ่งนี้ไม่มีวงเล่นก่อนเราเราจะเล่นหนึ่งทุ่มนะคะตั้งหนึ่งทุ่ม
ครับ
standby เลยถึงตีหนึ่งเลยนะคะคือเขาจะแบบว่า
ครับ
อ่าเล่นเต็มช่วงของเรา
ครับผม
นั่นเอง แล้วก็ เอฟ ซี ที่ไปก็ตั้งแต่หนึ่งทุ่มคือเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ครับ
บ่ได้ชาร์จบ่ได้หยังเด้อค่ะ คือเข้าไปคือเป็นการที่แบบว่าแก้ปัญหารวมกันแล้วคนจัดว่า เราเขาเห็นใจเพื่อนเพื่อนเห็นใจเฮา
ครับ
อ่าเพราะว่าอย่างที่เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิร่วมงานกันเป็นหนึ่งแต่เดียวเนาะ
แม่น
บ่ได้กินข้าวข้ามเดียวพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็นั่นแหละพี่น้องคนคนจัดเพิ่นก็อาศัยเฮาเฮาก็อาศัยคนจัด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่โรงเบียร์
โรงเบียร์
อมตะนครชลบุรี
อมตะ เจอกันครับพี่น้องรับรองว่ามวลมั่นแล้วก็ห้าคือเก่าครับ
นะจ๊ะ ห้าต้าสายฮาเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมนะครับเจอเจอกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ